วันนี้เกมมวยมีอัปเดตระบบใหม่เข้ามาแล้ว ระบบแรกก็คือระบบ trade นี่เลย แล้วก็กดสามารถกดส่ง trade อย่างนี้ได้ แล้วก็ยังมีนี่เข้าไประบบ trade hub อย่างนี้ด้วยนี่เราสามารถเข้ามาขอแลกของกับทุกๆคนในนี้ได้นะนี่เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้นี่พอเข้ามาหน้า trade ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็สามารถ trade ได้ทั้งนี่ spin เงินแล้วก็นวมอย่างเงี้ยเราส่ง trade ได้หมดเลย แล้วก็อีกระบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Lucky Spin นั่นเอง สามารถกดซื้อในนี้ก็ได้ ซึ่ง หกร้อย Robux ได้ห้าอัน แต่มันมีโอกาสได้สไตล์ Legendary ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาสได้สไตล์ Mythic สีม่วงเนี่ยอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็จะไม่มีทางสุ่มได้สไตล์ซ้ำกับที่เรามีอยู่ด้วย หาได้อีกที่ไหนบ้าง ก็ต่อยจบแมตช์ก็จะมี spin ตอนจบแมตช์นะ แล้วก็จะจากกันไปสิ่งที่เรามีแจกทุกครั้งเลยก็คือโค้ดนั่นเอง เอาละโค้ดใหม่ของเราก็อันแรกเลย Trading นะ T R A D I N G กดไปเลยดีๆปึ้ง อันนี้จะได้ เก้าพัน แล้วก็อีกอันนึงจะเขียนว่า M O R E more trading D I N G นะทุกคน